ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานน้องเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ่ยมันเปิ่นสะท้านท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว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 ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รักผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้ ทำนองเพลงโทนโยนจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
หลายรอบแล้วลูกฮอนครูเอ้ย สองทูซอนฮอนครูทูซอนฮอนครูสองมือลูก นี่นี่ไปนี่ นี่ไป อ่าปิดก่อน พอ ไม่อ่ะ
บอกแกบอกแก
แกไม่เข้าเหรอ นี่ไง นี่ยังไม่เข้าไป นี่เข้าไปสิ
เอากดกดเดี๋ยวเดี๋ยวพอที่สตาร์ทแล้วกดที่ตัวแดงกดกดกดที่ตัวแดงนะ
เดี๋ยวกดให้
อย่าเพิ่งนะตัวแดง
อ่ะ
จะเข้าอีกรอบนึงเลยมีคนอีกรอบ เดี๋ยวนะตัดเอาเอง
추워. <laughs> 춥다.
มันมีเหลือเวลาเยอะเลย
จะได้ไม่เหมือนมันจะได้เหมือนในรูป โอเค 감사합니다.
이거 이거는 저번에 거예요.
아, 이거.
언니가예요.
그, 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 그 위라이원가 연짐에 했어요, 그거.
아,
네.
감사합니다.
진짜 예뻤잖아요.
네, 예뻐요.
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเดินสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทือนท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประส เราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
โอ้ยยัปดา
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันส่งมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รักคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยายขวาเดินสายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำและเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่
ไปรำกับผู้ใหญ่หน่อย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
เปลี่ยนกันถ่ายอะ เปลี่ยนกันถ่าย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสงกรานต์คลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะท้านท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยล ลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
นะคะมากับเจใหญ่โอยิโด
สวัสดีค่ะ วันนี้มีแต่นางงามสงกรานต์นะคะ นางงามหลาย
ไม่ใช่วันนี้วันสงกรานต์วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ก็วันอีก สองวันก็ถ่าย
แต่พอดีวันอาทิตย์เราเพราะวันนี้วันเสาร์เนาะอืมวันเสาร์เราเราก็
โอเค
อ่ามีโอกาสได้เจอกันทุกคนนะคะ
พี่น้องนะคะ
สวัสดีหน่อยนางงามเล่น
อ่ะนางงาม
สวัสดีเอา
มาจากไหนคะ
เอามาจากไหนคะ
นางงามมาจากแบงค์นะคะ
มิสนครสวรรค์
แล้วก็อีกคน
มาจากสวรรค์เลย
สองคนนั้นก็เล่นถ่ายรูปมากันสิบคนก็กระจายแตกออกเป็นสิ่งเชียง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
เก่า
เพราะว่ามันสวย
เบื่อมากเลย
น่ารักมากเลยไม่ใช่น่าเบื่อ แก้ข่าวค่ะ
ชุดสวยทุกชุดเลย
เออสวยแบบไม่
เราเน้นชุดนะคะ ไม่ได้เน้นหน้า
ไอ้เนี่ยถอดเสื้อ
เข้าเข้ากับตัวเอง
พี่พรเอาอันนี้ออกไม่ได้เลยไม่รู้สใครใส่ให้ทำไมมันแน่นจัง โอเคค่ะ
ดูชุดนะคะ เราให้โชว์ชุด
แต่คนที่สวยนะเห็นไหมคนงาม
ไม่ได้โชว์หน้านะคะ โชว์ชุด
ๆชุด อาถ่ายเชอรี่จับกล้องเลย
มา
จับนิ่งๆจับนิ่ง
จับนิ่งๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นกำกับให้ค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
안녕하세요
เครื่อง เอลงเครื่องมานะคะงานรำมันสงกรานต์วันนี้นะคะ
แอร์ไหนคะ
พูดเล่นนะคะ อันนี้หยอกกัน
แอร์
สวัสดีปีใหม่นะคะ
แอร์ตกงาน
แล้วอีกสองท่านอยู่นี่พี่พรจับกล้อง
ไม่เล่นเล่นเล่นเยเซล
หัว
เออนั่นน่ะ
นี่ค่ะมาจากเมืองไหนคะเนี่ย
มาจากอันซันค่ะ
อันซันนะคะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้เอาจริงนะคะ พูดเพราะๆหวานๆค่ะ
เรามา
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ สัมภาษณ์เลยนะคะทำทำอะไร
ความสุข
เขาเรียกว่า 행복 서로 행복합니다 새해 복 많이 받으세요 여러분. 네
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทือนท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวย
โอ้ยยักษ์ประดายักษ์ประดา
สบาย
อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามกลมกลมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้อง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โยกเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวางเดินคลายคนพันก็ควันลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ไปรำกับผู้ใหญ่หน่อย เราอ่ะต้องไปรำกับผู้ใหญ่
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
โค้งแล้วพาแกเดิน
มารับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโย เย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียว งามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยงเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสั่น สายคว้าเป็นสายคนทันก็ควันลอยฟ้าไปค้างไปค้าง